เลิกงานแล้วค่ะ ว่างคุยด้วยละ ตอนนั้นทำงานอยู่ เอาผมมาหน่อย เผ็ด เผ็ดอะ โอ้ยสัญญาณเน็ตไม่ดีแน่เลย ทุกคนสวัสดีนะคะ สัญญาณเป็นไงบ้าง เบื่อสัญญาณมากเลย หิวอ่ะ เราปิดกั้นอะห้อง เอาวะ แบบเนี้ย คนดูขึ้นแล้วเหรอ มาแวว สรรหาทำมาก มาแวว มาเช็คระบบ โดนปิดกั้นแบบหนักมาก อุ๊ย สวัสดีค่ะ คนดูเริ่มเข้าแล้ว แม่นไม่ คือตอนนี้แบบว่าหิวข้าวมาก ร้อนอะ PD ที่ฝนช่วยเลือกหน่อย ทรง A PD ทรง PD คืออะไรอะ ไอแนทเหรอ ใครอะ ใช่ไอแนทปะ ใช่ไหมอะ ใช่แนทไหม โอ้ย คนดูเปิดการมองเห็นอะ พรุ่งนี้ไปเล่นใส่ A PD พรุ่งนี้ไปเล่น ไปเล่นไหน เดี๋ยวก่อน ไปเล่นไหน สวัสดีนะคะ อุ้ย เปิดการมองเห็นสักที ไปเล่นไหนอะ ใครอะ แนทเหรอ ใช่แนทไหม ใช่แนทไหม เอาดีๆ แนท บริษัทพี่รับคนอะ มหาลัยซี แนทเอง อ๋อ โอ้ย แนท มีงานทำไหม ไม่มีมาสมัครที่พี่ได้นะ ตอนนี้พี่บริษัทพี่ต้องการคนมากเลยอะ อยู่พระราม 2ไง เลยเซ็นทรัลไปนิดนึงอะ ตอนนี้คนต้องพี่ต้องการคนมากอะ่ะ มันไม่พออะ่ะ เยอะมากตอนนี้ต้องการคนทำงานมาก ไกลอยู่นะ ไม่ไกลนะ เข้าลัดมาทางบางบอนอะ่ะ ก็หลังบางบอนอะ่ะ ไม่ไกล มันมีไว้สุดละอ่ะใช่แล้ว ใช่แล้วเด็กๆเต็มเลย รุ่นแนทอะเต็มเลย รุ่น17 18 19เนี่ยเต็มเลยนะแนท พี่นี่แบบเป็นแบบเรียกพี่แบบแม่เจ๊กันไปหมดแล้วอะแก่มาก แกแบบแก่เลยอะ <laughs> คือตัวเองห่างกัน10 ปี บางคนนี่11 ปีอะรุ่นเดียวกันนะเต็มเลย17 18 19 20เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยแหละ เยอะมาก มาเปล่า มาพรุ่งนี้มาสมัครได้เลยนะ ยินดีต้อนรับ หาคนยากมากอะหาคนทำงานยากมาก สวัสดีนะคะ อุ๊ยมันเปิดการมองเห็นแล้วนี่